สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง ตอนบ่ายของวันอาทิตย์ครับวันหยุดมื้อนี้ ก็เลย จัดเมนูพิเศษครับลาบไก่ ลาบไก่เหนียวแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย น้ำซุปแบบจวดๆไปเลย ผักยกสวนนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ อู้ข้าวเหนียวมื้อนี้คือเต็มกล่องพอรอแท้พี่น้อง จิบหน่อยแน่นในเด้อพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา เปิดต้อมรับรสด้วย น้ำซุปเขาก่อนพี่น้อง สุดยอด มาพี่น้องมา มาเฝ้าหลายยายห้างครับ คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง คุยมันเข้าไป หอมข้าวคั่วหอมพริกป่นพี่น้องคั่วใหม่ๆเลยครับ พี่น้องลางคนนะครับบอกรสชาติไม่เพียงชาญชวนชิมมาซั่นว่า โอ้ รสชาติก็แซ่บแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บเสย นะพี่น้อง สดเอาเลย มาละขี้นก ลาบไก่ก็ เผ็ด บักพริกก่อนเลยพี่น้อง เป็นคนกินเผ็ดเนาะ เปรี้ยว เค็มๆหน่อยนึง คล้ายๆยำล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำซุปเขามีพริกแห้งพร้อมพี่น้อง หอมผักหอมข้าวคั่ว สะระแหน่คักพี่น้อง ต้นหอมใหญ่ครับ ลาบไก่นี่มีกึ๋นกับมีหนังพร้อม จวด มาลองปีกไก่เบิ่งพี่น้อง เปื่อยดีครับ เยี่ยมพี่น้อง ตุ๋นโดนปานนี้บ่เปื่อยก็โพดไปแล้วพี่น้อง กว่าสิได้กินครับ โอ้ โหระพาแหมพี่น้องเอ้ย มันงามคักงามแน่นะ ถืกฝน ซดลาบไก่เข้าไป ตามด้วยข้าว โหระพา มื้อนี้บ่ต้องใส่ลูกโดดพี่น้อง ใส่พ่อโดด <laughs> มะระ มะระดกคักครับช่วงนี้ ผักไซขี้นกอะ ขมอำลำเข้ากันครับ โอ้ มันจับมือหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำซุปกับเปื่อยดีขนาด ไก่ในน้ำซุปเนี่ยพี่น้อง เปื่อยนุ่มเลยอะ มะระเป็นพระเอกเลยพี่น้องมะระมื้อนี้ ครับเข้ากันครับ ลาบไก่ครับพี่น้องขมๆหน่อยๆ เรียบร้อยพี่น้อง เอาพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้ chanchaonchim เลยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆไปนำกัน มื้อนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คลิปหน้าสิมีหยังสู่กินก็ติดตามกันไว้ครับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า SABBSEY